อ่าสวัสดีครับ นี่คือรายการ GRCGTV วันนี้เราก็จะมาเล่น Slender Wolf นะครับ อ่า ภาค เบต้าสามนะครับ สามหรือสองวะ อ่ะ แนะนำตัวหน่อยพี่ แล้ว อ่า อ่า อันนี้เราก็จะเป็นเซิร์ฟนะครับ อ่า เราก็เข้าไปเลย สตาร์ท สตาร์ทแล้วนะ สตาร์ทแล้ว ไหนเนี่ย รอแป๊บๆ สตาร์ทแล้ว เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว อ่ะ มาละ อ่า นี่ครับ นี่ก็คุณพีนะครับ คุณพี อ่า คุณพีนะครับ อ่ะ ผมนำนะครับ <coughs> คนหลังก็ดู อืม เร็ว เร็วสิครับ ที่ถ่ายนะครับ อ่า ครับ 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 ก็หลงครับ อ่า ไม่มีนะครับ นี่อะไรเนี่ย ไปครับ เจอยัง เจอยัง เจอหมาป่ายัง มาเร็ว ตามมาเร็ว ดูรอบๆ โอ้ <coughs> เฮ้ย ทำไมไม่ไป เหนื่อย เออ เหนื่อยละ มันเหนื่อยอยู่ เหนื่อยอยู่วิ่งไม่ได้ มา มา มาเลย เร็วตามมา ไหนไหนไหน เจอตาแดงๆก็ปิดไฟนะ แล้วบอกด้วย อ่า สเลนบู มา เร็ว ดูรอบๆ พักก่อน อืม ดูรอบๆเลย เออ ใช่ว่ะ ยังเป็นนะ <coughs> ยังไม่เจอบ้านเลยเนี่ย เฮ้ย อยู่ไหนอะ เฮ้ย อยู่ไหน อยู่ไหน อ๋อ ไหนไม่เจอเลย อ่ะ ไหน ลงมาเร็วเร็ว เฮ้ยเจอบ้านไหม บ้านหรืออะไรนะ เฮ้ยเจอแล้วเจอกระดาษแล้วต่อเก็บแล้ว ได้หนึ่ง นะเดี๋ยวเราเน้นทางเก่าอันนี้ ไหนไหน เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว ไปตามมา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  เฮ้ยมันอยู่นู่น ตามมาตามมาตามมา ตามมาตามมาเร็ว ไปยังไปยัง มาละปิดไฟ ปิดไฟด้วยไปแล้ว นี่มันคืออะไร ฉันไม่เข้าใจ กี่กี่นาทีเนี่ย ห้านาทีเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวขอตัดไป part สองก่อนนะครับ อ่าสวัสดีครับ